ที่เราออกแบบไว้ อย่างนี้นะคะ จะได้ภาพต่างๆ สวยงามค่ะ หรืออาจจะมีตกแต่งส่วนอื่นบ้างเล็กน้อยก็ได้นะคะ ถ้าเราใช้กับอย่างอื่นได้ไม่ใช่แค่กระดาษอย่างเดียวหรอกนะคะ อย่างเช่นขวดแก้ว ขวดพลาสติก หรือสิ่งของเหลือใช้ในบ้านก็ได้นะคะ ถ้าเป็นขวดแก้วให้ใช้สีน้ำมันค่ะ ถ้าเป็นกระดาษให้ใช้สีโปสเตอร์นะคะ จะออกมาสวยงามค่ะ ถ้ายังเป็นน้องๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยวาดรูปให้ก็ได้นะคะ หรือถ้ามีสีน้ำตาลเราอยากระบายเป็นสีอย่างอื่น เราอยากระบายเป็นพื้นดินเราก็ระบายได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าไม่มีสีอะไรก็ให้ใช้ทำเป็นต้นหญ้าแทนนะคะ ถ้าเป็นขวดแก้ว อยู่ไหนวะ นี่เจอแล้ว ถ้าเป็นขวดแก้วนะคะ ถ้าใช้เป็นสีโปสเตอร์มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าใช้สีน้ำมันมันจะเรียบแล้วก็เขียนได้ง่ายค่ะ
เอาไว้โอกาสต่อไปนะคะโอกาสต่อไปเราจะใช้สีน้ำมันกันนะคะเพราะว่า
โอกาสต่อไปเราจะใช้สีน้ำมันกันนะคะ
สีน้ำมันเนี่ยต้องระวังอย่างดีเลยอย่างเรื่องเสื้อผ้าเรื่องชุดเนี่ย
แต่
ว่าถ้าเปื้อนแล้วก็จะไม่ออกแต่สีน้ำมันเราก็มีนะคะ สีน้ำมันเนี่ยเขาก็มีตัวเอง
สีน้ำมันจะต้องระวังเรื่องเสื้อผ้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าซักออกยากค่ะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะน้องแพร เดี๋ยวโชว์ผลงานหน่อยโชว์ผลงานของเราหน่อย
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ผลงานจากอะไรคะ
ผลงานจากกรวยสีสดใสค่ะ
อ๋อค่ะ โอเค
ทำง่ายมากเลยนะคะ
อ่า
แค่มีสี
ค่ะ
ขวดแก้ว กระดาษ พลาสติก เทปใส แค่นี้ก็ได้อุปกรณ์ครบแล้วค่ะ
อ๋อแล้วก็จะได้ภาพผลงาน
โอกาสหน้าเราจะมาสอนทำขั้นตอนแรกใหม่นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย